เปา เปาวลีปล่อยโฮ แม่คุณให้โชคใหญ่หลังลาโลกทำถูกหวยกันทั้งงานศพ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจเมื่อนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างเปา เปาวลี ได้ประกาศข่าวร้าย หลังสูญเสียคนสำคัญของวงตระกูล โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า รักที่สุดเลยนะคะแม่คุณกำลังใจของหนู 29 พฤศจิกายน 2565 ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความเสียใจกันอย่างมากมาย ในขณะที่สามีเปา เปาวลี ก็ไม่ได้ทอดทิ้งภรรยา หลังเจอการสูญเสียครั้งใหญ่ของครอบครัว ร่วมเดินทางมาไว้อาลัย โดยเปาวลีก็ได้ระบุข้อความว่า แม่คุณละออ พลายละหารกำหนดการรายละเอียด รบกวนสอบถามเลขาเปานะคะ น้องอีฟ และล่าสุดเปา เปาวลีนั้นก็ได้ปล่อยโฮ หลังแม่คุณให้โชคใหญ่ หลังลาโลกทำถูกหวยกันทั้งงานศพเลยทีเดียว เนื่องจากอายุของแม่คุณอายุ 80 ปี โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอที่ดีใจทั้งน้ำตาว่าให้ของขวัญทุกคน ก่อนเดินทางไปสวรรค์รักที่สุดพร้อมกล่าวว่า โอ้ยหนูถูกหวยด้วย แม่คุณให้หวยเหรอ แม่คุณให้ถูกงวดนี้เหรอ คิดถึงเหรอ เขาถูกกันทั้งงานเลย ขอบคุณนะแม่คุณ คิดถึงนะ พร้อมกับร้องไห้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ